แกงหน่อไม้พี่น้องจ้าแกงแล้วแล้วเด้อตอนนี้เด้อ สองถ้วย
ทำไมอะไรทำไมเขาไปไหนเขา
เปิดแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องที่เขาได้พี่น้องเอ้ยที่เขาเศร้าแล้วมันได้
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงก่อน
กินข้าวสวยได้มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้แซ่บๆเนาะ
สบายดี
ข้าวเช้า
สบายดีเลยสบายดีปะลุงทุจ้าก่อน
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่ได้มื้อนี้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แบบ
แกงหน่อไม้สดๆเนาะ
บอกฮะ
เหลือจำคือ ว่ามัน
เดินหน่อยไปอาบน้ำเลยครับก่อน
บอกกินเฮ็ดแต่ข้าม
หนาวขึ้นมา
มันจะอาบน้ำใช่
อาบอ่างมากันนะเด้ อ่างลูกนี่ เขาเล่น
อ่างน้ำมันมีน้ำบ่
นี่ไปเสีย
เฮ้ย เขา
อ่างเล็กน้อยอ่างเล็กน้อยนะ
พอทำเขาอยู่ป่ะ
เอ็นนี่บ่เขาซื้อขนมกินแกงมา
ไปใช้หน่อย
น้องบอกกิน
เอาไปเสือ
ครบเลยพี่น้องมื้อนี้ ลูกหลานสลอนอยู่เลย
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บป่ะ
เนาะ
โอ้แซ่บ นั่นน่ะบ่เป็นจะกินบ่ล่ะ
บ่าว
มื้อน่ะจะเป็นอะไรในมื้อนั้นน่ะอย่าขึ้นน้ำไม้แฮมคืน
ทำบ่แซ่บเลย
คอยแก่ได้
เนาะ
คอยซีดเลย
หย่องเจ้าของ
นี่ละ
ลุง
เจ้าแกงแซ่บเนาะ
ต่างห่านเนาะ
ทางหานแกงขายน้ำไม้แกงเลยบ่แกงน้ำไม้ขายบ่
เอาพุทธไม้ก่อนไม้มาปลูกก่อน
ยังมากกว่าอย่างเขา
ไปเอาเบี้ยทำตาไปผูกนั่นหมอต้นเกลือ
จะไปโปรยยัง
ฮะ
ไม่ห่ม
ว่าไม่ใหญ่ไปตายะ
ร่วมมันห่ม
กินน้ำไปเลย
มาดีปะลุงกินข้าวนำกันเด้อปะลุง
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยว เอาเลย
ปล่อยมันปล่อยมันจะกอดได้
นี่
นั่นนั่นเลยนะ เราขวดมาขวดจะขวด
เย็นแบบนี้เลยพี่น้องวุ่น
อืม
อย่าญาติกันเด้อ
มันจะได้ข่าวนั้น มันได้อย่างเอามันอยากกินอย่างเอา นั่งลงนั่งลง
กินข้าวก็บ่เป็นกินพี่น้อง
สิมานั่งบ่อนเฮา
บ่แม่นจ่อย นั่งน้ำกัน นักไปอีกนิดหนึ่ง
แซ่บบ่
ไอ้แล้วถามอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บ
กิน
นี่กระสมแล้วได้ด้วยอาศัยตู้วันนะเด้อตอนต่อตั้งปี
กินมากิน
เออแม่คือไว้ถ้าว่าหากะเห็นเมื่อวาน
นะ
มันห่อนอากาศห่อนเป็นไว้
ซีมก่อน
ตั้งปีนะใส่ตู้วัน
ห่อศพแม่แซ่บเลย
ใคร ใคร
ไปย่างอื่นมาขึ้นนี่ก็บ่ได้พี่
ว่าตัวอมหมดเลย
อีนางเหือออกบ่อีนางนะหรือว่าในไรอีละลานะ
น้อง เหือออกได้นะแค่ละผา
เหือออก กินดูกิน
กินว่าเจ็บไปค่ำได้ป้อนเขากันนะ
ดูไงกินกินดูหมกนี่
อืม
เสือเสือ
เต้ามันเปียกบ่ลูกเอ้ย
เปลือก
ความน้ำที่หกได้คืน
อยากบอกพี่คน
บัดอยู่ห้วยก็คือบ่มีน้ำ
พายอะไรไปแล้วตื่นมันจะนอนไหว
ห้วยงูเหลือมนี่มีน้ำในห้วยนา
เอาไปเบิ่งไปพายค่ะ
บ่มี
คือน้ำก็ลงไปเบิ่ง
พายน้ำตื่นแต่บ่ บ่ได้ลงไปเนาะ
ฝนตกขัดเนาะห้ำมันเนาะ
แต่ว่ามันงวยแง่ว่าจะบ่ไปย่างเบิ่ง
จากยังบ่ได้ไปเบิ่งเลยโอ้ยปักแหน่นปานไหนก็สิงงเนาะ
ว่าดินโยกมันก็งวยแล้วดอก
ยามาแล้ว
บ่แรงก็จะไปเบิ่ง
กินหมากผิด
กัดดูบุ๋ม บ่ได้เผ็ดได้
บ่มันใจอยู่แล้ว
บ่
อืม
นะจ๊ะ
หน่อยแก้มบุ๋มกัดหมกเผ็ดได้
แม่จะหายเลย
กัดดูหมกเผ็ดเนี่ยมาจากบ้านก็ได้
อืมอืมเป๊ะ
FC เพิ่นอยากเบิ่งเงิน เพื่อนหลายรอบแต่ไปหลายเถื่อแล้วยังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ไม่เป็นไร
เรื่องครับ
อยากเบิ่งเพื่อนแม่ย่า
นั่งลง
รีวิวบ้านแม่ย่าให้เบิ่งแน่ ไปหลายเถื่อเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้รีวิวให้เบิ่งจักเถื่อเนาะ
น้องแก้มากเลยจอบเลย เราขวดน้ำไปเมื่อปองน้ำ ขวดละ500ลุก ไม่แก้กันเนี่ย
ยามันยามัน ใกล้ร้าย
มาหนัง
พ่อใหญ่แทบจะไปกินข้าวเลยเสียเอ้ย
มันไม่ได้ขวดน้อย
นั่งลงนั่งลง
โอ้ย เอาไปยัง โอดนี่
กี่ร้อยออกทางนี้ มามา อันนี้กินกิน กินนำกันพี่น้องเอ้ยได้หลายคนป้าโธ่ เต็มปากเขาเลยลูกหลานพี่น้องเอ้ย ลูกหลานแม่ใหญ่จืด
มันเป็นมันเทหนัง
อย่าเทจะเทเพื่อ เอาไว้
เป็นยัง
เขาสั่งกระจายส่ง
ได้น้อยไป
อะไรหมอกินหนัง
มาพี่มาพี่สาวหายมาพี่
ดู
มาเร็วมาเร็ว
ดูนะ
ไปเรียนไป
ดูดู ตาม
มาพี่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 มาทางนี้ มาทางนี้เอา นี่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  มานั่งลงมานั่งลง โอ้ผู้เอ๋ยกี่ผู้เอ๋ยกี่
โอเค
หยอดเสือหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เสือหน่อยวนพอใหญ่จ่อยแทบจะไปกินข้าวเลย ยังบ่อิ่มเลยยังสิกินอยู่ได้ในหม้อก็ยังมีอยู่เด้อ
อาดงอาดง
นั่งกินยา
อาดงอาไก่
นั่งกินยาไม่ได้มองย่างไม่ยา
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยกล้องสั่น บรรยากาศสุ่มซื่นพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนะ สุ่มซื่นแห้ง
บ่ได้ล่มบ่นอกคืน
จากเด
ลม
หักผ้าเหลื่อมผ้าห้องมาอาบมาอาบผ้า
มาใหม่ มาใหม่ครับ
อ๋อมันหักบ่
เหลื่อมแห้งๆ
อืม
เขาพูดว่าคนตก
ผ้าเหลื่อมแห้งอะไรได้เมื่อคืนผ้าห้องผ้าเหลื่อม
เขาจะไปพ่วงคนนั่นนะพ่วงผ้าเหลืองนะครับไปนั่งทาเขา
โอ้ยยาก
ย่านขนาดเข้าไปนะว่ามันผ่อนแน่ก็ยังแห้งเนาะ
เขาไปนั่งทายหน้าผู้ซักผม
ทั้ง
กระยาก็แม่
แม่ทั้งนั้นน่ะเสียงอึ่งแห้งอยู่ได้พอ แต่บอกกล้าไปตอนเที่ยงคืนไปหอดนาแล้วนะบ่มีน้ำอยู่แถวลำห้วยก็มาแล้ว
บ๊อบก็ไปกับไข่แก้ว
เขาเจ้าคือจะได้อึ่งลายอยู่ดอก
บ๊อบเดือดประมาณ
โอ้
ปลาหมอก็ได้ ปลาหมอไปผู้เดียว
เราเก่งได้เราบ่ย่านไปผู้เดียวไปหอดที่
อึ่งหลายเขาบ่อยาก
อืม
เขาบ่วนน้ำยา
หาจับอึ่งว่าสั่นแล้วเนาะ
งานเนี้ยครบตัวนี้มันอยู่แถวที่ภาษาก็หมอกนะพอดี
ป้าหมอกนะ เออ เราเป็นคนบ่ย่านเป็นยังหัวที่
เขาไปเฉย
แถวปราสาทถ้าได้แล้วก็ไป
เขาจะกล้าเข้าไป
เว้าเรื่องป่าในบ้านเนี่ยพี่น้องเพิ่นบ่ย่านเพิ่นไปเยี่ยงหยังเพิ่นก็ไปเนาะคนเดียว
เลยเห็ดจัง เสือน้อยอย่าเฮ็ด
อืม โอเค
นี่ตอนนี้ก็ กำลังกินอยู่
ยาน้ำเลยเด้อพี่น้องเลยอิ่มแล้วจ้ะ เสียงกบห้อง ฝนยังสิตกได้นี่เนาะ
อุ้ยเสียงกบ
เสียหน่อยพูดน้ำดิน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีร้านดื้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>